ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เราอยู่กันที่แถวห้างเทสโก้โลตัสไม่ใช่เทสโก้โลตัสดิ ห้างเทสโก้ในอังกฤษนะคะเพื่อนๆ ก็คือว่าวันนี้แพริสจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปลองกินอาหารแปลกๆของชาวลอนดอนกันนะคะ ก็อาหารที่เป็น traditional food เนี่ยของอังกฤษมันก็จะมีเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็น fish and chip พายต่างๆ พาย kidney หรือว่าจะเป็น Sunday roasted ก็คืออาหารเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่อาหารที่เป็นอาหารดั้งเดิมของชาวลอนดอนสุดฮิตเนี่ยเขาก็คือ Jelly eel ทุกคน Jelly ปลาไหลอ่ะชื่อก็แปลกแล้วใช่ไหมล่ะ ซึ่ง Jelly ปลาไหลเนี่ยในสมัยก่อนอ่ะน่าจะช่วงยุคศตวรรษที่ 18 ยุควิกตอเรียอะไรเงี้ยนะคะ ก็ในฝั่งเหนือใต้ออกตะวันออกของลอนดอนเนี่ยมันจะมีชนชั้นแรงงานเขาอยู่เยอะใช่ไหมแล้วก็อาหารที่มันเป็นแบบ jelly eel เป็นปลาไหลเนี่ยมันหาง่ายในแม่น้ำเทมไงพวกปลาไหลอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะมันก็เลยแบบว่าช่วยให้พลังงานสำหรับชนชั้นแรงงานในสมัยก่อนด้วยนะคะ แต่ว่าสมัยเนี้ยมันก็คือแบบหากินยากแล้วนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วก็สมัยนี้ก็สามารถกินได้ทุกชนชั้นนั่นแหละเพื่อนๆแพริสก็เจออาหารสุดแปลกนี้นะคะ แล้วก็เลยเดี๋ยวจะมาซื้อที่ห้างเทสโก้แล้วมาลองชิมกันว่ารสชาติมันเป็นยังไงบ้างทุกคนแปลกแค่ไหนอะไรประมาณอย่างนั้นแหละ มาถึงโซนนี้แล้วนะคะ บาร์น่าจะอยู่โซนนี้แหละเพื่อนๆ อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ Jelly ปลาไหลของเราอยู่ไหนนะ น่าจะอยู่แถวนี้ เฮ้ย เหลือถ้วยสุดท้ายทุกคน หวังว่าจะยังไม่หมดอายุนะ ลองดูก่อนนี่ Jelly ปลาไหล ดูดิ หมดอายุยังอะยังวันที่ 12 กินได้กินได้ ราคาเท่าไหร่เนี่ย ไม่รู้เหมือนกันอ๋อ2.95จ้ะแพริสได้ Jelly ปลาไหลแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวกลับไปลองกันว่าอร่อยแค่ไหนว้าวเย้ทุกคนได้เวลาทานปลาไหลของเราแล้วค่ะเพื่อนๆ อันนี้นะคะอันนี้ก็คือ Jelly ปลาไหลนั่นเองนะคะ ทุกคนที่เป็น traditional food นะคะtraditional jelly eel นะคะเขาเขียนไว้เลยแล้วก็ ready to eat นะคะ ก็คือพร้อมทานค่ะเพื่อนๆ จริงๆแล้วเนี่ย Jelly ปลาไหลเนี่ยเห็นเขากินเป็นเครื่องเคียงคู่กับพวกพายหรืออะไรแบบนี้นะคะ แต่เพลิสจะกินแบบนี้เลยเพื่อนๆ ก็คือเขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ Jelly ปลาไหลเนี่ยตัว Jelly ปลาไหลเนี่ยมันเกิดจากการที่เขาอะเอาปลาไหลไปต้มทำซุปอะไรประมาณนี้แล้วพอมันเย็นมันก็จะจับตัวแล้วก็มันก็จะมีตัวเจลาตินออกมาจากปลาไหล แล้วก็กลายเป็นวุ้นแบบนี้นั่นเองนะคะเพื่อนๆเดี๋ยว Paris จะอ่านส่วนประกอบของมันนะคะเขาก็บอกว่ามีในถ้วยนี้ก็จะมีปลาไหล 50%มีน้ำ มีเกลือ มี beef gelatin อ๋อมีผงวุ้นของวัวด้วยอะที่ได้จากวัวเนาะแล้วก็น้ำตาล แพริสคิดว่านะคะเขาหน้าสำหรับอันเนี้ยแพริสไม่แน่ใจปกติดั้งเดิมแล้วเนี่ยเขาจะใส่ผงวุ้นในการช่วยให้มันจับตัวเป็นวุ้นหรือเปล่าหรือว่าจะแบบว่าต้มแค่ปลาไหลแล้วก็เอาเจลาตินที่ออกจากปลาไหลเนี่ยออกมาจับตัวเป็นวุ้นปลาไหลอย่างเดียวนะคะแต่ว่าของยี่ห้อเนี่ยที่แพริสกินอ่ะเขาเขียนว่าเขาใส่ beef gelatin ด้วยนะคะก็เป็นผงวุ้นวัวเนาะน่าจะช่วยให้มันจับตัวให้มันกลายเป็นวุ้นมากขึ้นนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะลองกินแบบนี้เลยทุกคนตื่นเต้นแล้วอ่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้น รีบกินดีกว่าเดี๋ยวมันละลายเพราะว่ามันอยู่ในตู้เย็นเนาะมันอาจจะละลายได้ อุ้ย ตาดา โอ้ยทุกคน โอ้ยเห็นไหม เห็นไหมอ่ะโกหกโกหกเอ้ยมันก็มีความเป็นวุ้นนี่ นี่เห็นปะ นี่นะคะเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆนะนี่ มีปลาไหลอยู่ในวุ้นแบบนี้เลย โอเคทุกคนจะเริ่มกินแล้วนะ ทุกคนจะเริ่มกินแล้ว เราลองแบบว่าในส่วนของ Jelly ก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆนะเนี่ย <laughs> Jelly มันคาวๆมีความเค็มๆอ่ะ ใช่คือ เหมือนเรากินเขาเรียกอะไรนะ ต้มยำปลาที่แบบไม่มีรสชาติเผ็ดอ่ะอย่างว่าอะไรเนาะคือแบบว่ามันเป็นซุปปลามันก็จะมีกลิ่นคาวคาวของปลาทุกคนอยู่ในตัว Jelly นะ แพริสคิดว่าคือจริงๆแล้วอ่ะบอกก่อนว่าแพริสเป็นคนชอบกินอะไรคาวๆอย่างเช่นแบบว่าซูชิปลาซาบะดองอะไรเงี้ยหรือหอยนางรมสดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฉะนั้นแล้วอ่ะบางคนถ้าไม่ค่อยชอบอาหารคาวก็แพริสไม่รู้ว่าจะชอบอันนี้หรือเปล่าเดี๋ยวแพริสขอกิน Jelly อีกคำหนึ่ง ตัว Jelly เนี่ยกลิ่นคาวเหมือนเรากินซุปปลาเลยเหมือนเราต้มปลาแล้วก็แบบว่า ซุปปลาที่เราต้มอ่ะเหมือนเราต้มแกงปลาทุกคนแล้วปลามันเย็นแล้วอ่ะมันหายร้อนแล้วเรากินอ่ะ feel นั้นเลย มันมีความคาวอยู่ <laughs> อุ้ย ทุกคนเดี๋ยวเราจะมากินตรงที่เป็นปลาไหลทุกคน ปลาไหลคือจริงๆพาริสกินปลาไหลปลาไหลไทยอาหารเมนูปลาไหลไทยแพริสไม่เคยกินนะพาริสเคยกินแต่อาหารเมนูญี่ปุ่นน่ะที่เป็นแบบข้าวหน้าปลาไหลอะไรเงี้ยนะกินนะอันนี้ก็คือเนี่ยปลาไหลเขาก็จะมาเป็นคำอย่างนี้เลยเพื่อนๆเห็นปะ นี่เห็นปะเห็นรูปปะเนี่ยดูเด็ดเป็น Jelly ปลาไหลเลยเหมือนตัดมาเป็นท่อนๆเลยอะปาริสเดาว่าตรงกลางน่าจะมีความเป็นกระดูก ปลาอยู่อ่ะไม่เป็นไรเราไงดีอะเราตัดทีละครึ่งหรือเรากินทั้งคำเลย <laughs> ตื่นเต้น เดี๋ยวหก อุ้ยไม่แย่ คือแพรรี่เข้าใจแล้วคือพอแบบว่าเราอะนึกถึงคำว่ามันเป็น Jelly อะเราจะนึกถึงว่ามันเป็นขนมมันต้องมีรสชาติความเป็นขนมฉะนั้นความคาวแบบมันไม่เหมาะกับ Jelly ใช่ไหมแต่อันเนี้ยคือถ้าเราทำใจว่ามันเป็นอาหารไม่ใช่ขนมอะเราจะไม่รู้สึกแบบแย่กับมันเว้ยทุกคน เหมือนกินปลา เหมือนกินปลาไหลแหละ แพริสว่ามันคล้ายๆปลาดุกรสชาติเนื้อมันคล้ายๆปลาดุกแล้วมีความคาวเนาะในรูปแบบของเหมือนเราต้มซุปแล้วซุปมันเย็นแล้วไม่ได้อุ่นร้อนแล้วกินทั้งเย็นๆอย่างนั้นอะ น้ำมันก็มีก้างด้วย มีก้างเล็กๆเยอะมาก ไม่แน่ใจว่ามันสามารถกินทั้งก้างได้อย่างปลากระป๋องหรือเปล่าอ่ะ ใช่พูดถึงปลากระป๋อง feel เหมือนกินปลาซาบะในกระป๋องอ่ะเคยกินไหม <laughs> ที่แบบไม่ใช่ปลากระป๋องในซอสมะเขือเทศอ่ะเหมือนกินปลาที่มันอยู่ในกระป๋อง อย่างนั้นเลยจ้าเพื่อนๆไม่แย่อ่ะ ทีแรกเพลิสอ่านบทความอ่านอะไรที่เขาบอกกันอ่ะเขาบอกว่าอาหารชนิดเนี้ยถ้าใครชอบคือชอบเลยถ้าไม่ชอบก็คือไม่ชอบเลยคล้ายๆแบบคนชอบกินทุเรียนกับไม่ชอบทุเรียนอย่างเงี้ยแต่สำหรับเพลิสว่ามันกินได้นะคือไม่ได้แบบโอ้ว้าวแล้วก็ไม่ได้แบบยี่อะไรเงี้ยสำหรับเพลิสมันโอเคอ่ะ กินได้ อาจจะเป็นเพราะเป็นคนกินอาหารคาวอยู่แล้ว รู้สึกว่าเหมือนได้กิน กับข้าว ในรูปแบบของ Jelly ไม่แย่เลยกินได้เลย เอาเป็นว่าแนะนำนะ ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากให้ลองกินเป็นประสบการณ์แต่ว่าถ้าใครไม่แน่ใจว่ารสชาติจะอะไรยังไงหรือเปล่าให้ดูว่าสังเกตว่าตัวเองอ่ะเป็นคนกินปลาแม่น้ำไหมอะไรเงี้ยปลาแม่น้ำมันจะมีความคาวกว่าปลาทะเลอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะถ้าเรากินปลาแม่น้ำได้ที่รับความคาวอะไรอย่างเงี้ยได้เพลิสว่าเพื่อนๆสามารถกิน Jelly ปลาไหลนี้ได้ ไม่แย่เลยจ้าเอาเข้าใจแล้วเนี่ยพอกัดไปตรงกลางมันก็จะมีกระดูก เห็นปะ มันจะมีกระดูกอยู่ต้องระวังกระดูกด้วย ไม่ใช่กระดูกสิ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะก้างปลา <laughs> มันจะมีก้างปลาอยู่ต้องระวังนะ มันก็ออกแนวแบบเรากินปลาซาบะกระป๋องอะ ความรู้สึกเหมือนประมาณนั้นเลยอะไม่ใช่ปลาดุกหรอกประมาณออกแนวปลาซาบะกระป๋องที่อยู่ในน้ำแร่อะไรประมาณนี้ไม่รู้เพื่อนๆเคยกินป่ะปลาซาบะกระป๋องในน้ำแร่อะไร โอเค ได้กินเป็นประสบการณ์แล้วเพื่อนๆก็คือคิดว่า ส่วนตัวก็คือคงไม่ได้ซื้อมากินอีกนะคะ ก็คือกินแค่เป็นประสบการณ์เฉยๆนะ น่าสนใจใช่ไหมล่ะอาหารดั้งเดิมของชาวลอนดอน <laughs> คุณปลาไหลจ้า สำหรับวันนี้นะคะแพริสก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆเป็นไงมีใครอยากกินบ้างไหมเนี่ย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าแพริสไปเจอของอะไรแปลกๆอีกแพริสก็จะเอามารีวิวให้เพื่อนๆชมอีกนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย คาวมาก กินหมดแล้วคาวมากเลย ถ้าใครไม่ชอบกิน พวกปลากดปลาคังปลาแม่น้ำคงจะไม่ชอบอันนี้แน่นอน
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะเพื่อนๆ